เอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่ากทมแล้วก็คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีก็เป็นสมาชิกของรวมไทยสร้างชาติด้วยนะฮะ คุณไตรรงค์พูดถึงตอนหนึ่งนะครับว่าเรื่องของเงินสีเทา
แต่สีดำเนี่ย
เงินสีเทาก็คือเงินที่ผิดกฎหมายจากธุรกิจผิดกฎหมายอย่างเช่นรับแทงบอลออนไลน์เปิดบ่อนการพนันเถื่อนธุรกิจค้าน้ำมันเถื่อน ส่วนเมื่อกี้เงินสีเทาเนี่ยส่วนสีดำคือธุรกิจยาเสพติด และการเลือกตั้งครั้งนี้จะใช้เงินพวกนี้มาซื้อเสียงงวดนี้จะมากที่สุด นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงของคุณไตรรงค์ในบางช่วงดูนะฮะ
เงินสีเทาก็คือเงินผิดกฎหมายจากธุรกิจผิดกฎหมาย เช่นการรับ แทงบอลออนไลน์นะ ธุรกิจเปิดบ่อนการพนันเถื่อน ธุรกิจค้าน้ำมันเถื่อนอันนี้สีเทาแต่สีดำเนี่ยคือธุรกิจ ยาเสพติดโดยเฉพาะเพราะอันตรายสุดตัวสีดำ เพราะมันฆ่าคน เพราะมันฆ่าคน การขายยาเฮโรอีนการขายยาบ้าอะไรเนี่ยมันฆ่าคนและมันทำลายครอบครัวครอบครัวไหนที่มีคนติดยาบ้านะพี่น้องเดือดร้อนพ่อแม่เดือดร้อนลูกเมียเดือดร้อน ขอเงินไม่ได้มันกับแม่มันจะตีเลย กับเมียมันต้องฟันเลยถ้าแม่เงินมัน เพราะมันไม่ใช่คนแล้วล่ะเพราะยาเสพติดฆ่าใคร แล้วเงินพวกนี้กำลัง การเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้ จะใช้เงินพวกนี้มาซื้อเสียงเหงาลานคราวก่อนๆก็มีซื้ออยู่บ้างแล้วแต่งวดนี้จะมากเลยเหรอ กระบวนการในตู้ห่าวใหญ่โตมากแล้วส่งเงินไปกี่พรรคที่ได้ผลประโยชน์จากตู้ห่าวเนี่ย ไปดูที่มันสร้างบ้านขึ้นมาขายเป็น หลังหนึ่งเป็นพันล้านเป็นกี่ร้อยล้านรวมทั้งหมดตั้งห้าหกพันล้านเนี่ยเงินเข้าพรรคไหน มันรู้กัน เป็นการฟอกเงินกันนั่นเอง เป็นการไปค้ายาเสพติดมาแล้วก็มาฟอกเงินแล้วก็เป็นเงินซื้อบ้าน แล้วใครเป็นเจ้าของหมู่บ้านนั้นเงินเข้าพรรคไหน พี่น้องที่ติดตามรู้เลย ว่าเข้าพรรคไหนแล้วเขาจะใช้เงินพวกนั้นแหละมาซื้อประชาชนทั้งประเทศ เพราะถ้าปล่อยระบบการซื้อเสียงโดยเงินสีเทาเงินสีดำอย่างนี้บ้านเมืองจะเหลืออะไรพี่น้องและผมถามมีประชาธิปไตยไป ไป ไปหาสวรรค์วิมานเลย มีประชาธิปไตยแบบนี้ก็ก็เปิดโอกาสให้คนชั่วครองเมืองใช่ไหม คนดีไม่มีทางเลยครับคนดีเขาเขาไม่มีเงินอุบาทนี่ เขาไม่มีเงินสีเทาไม่มีเงินสีดำใครบ้างที่ทำธุรกิจ เงินสี
นี่ เออคุณไตรรงค์พูดถึงอยู่ช่วงหนึ่งนะว่า จากประสบการณ์การทำงานวันนี้ผมเป็นห่วงสังคมมากเพราะเปลี่ยนไปบ้านเมืองก็เปลี่ยนความคิดอ่านของคนเปลี่ยนไปในอดีตไม่มีใครกล้าละลาบละล้วงไปถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่เดี๋ยวนี้มีคนกล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออกแสดงว่าสังคมเปลี่ยนไปแต่การเปลี่ยนแบบนี้ไม่ได้เป็นการพัฒนาเพราะไม่ได้เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแต่เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่เลวร้ายกว่า นะฮะ อีกช่วงหนึ่ง ผมจำภาพและหดหู่ใจ วันหนึ่งที่อดีตนายกขึ้นศาลศาลตัดสินว่าท่านมีความผิดปรากฏว่าคนในครอบครัวเบะปากส่ายหน้าไม่ยอมรับกฎหมาย
อืม อ่า
แล้ววันนี้เราจะมอบความไว้วางใจให้เขาเป็นผู้นำรัฐบาลอย่างนั้นหรือ ที่ติดป้ายตามเสาคือคนที่เบะปากคนที่ส่ายหน้าไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลถ้าหากคนอย่างนี้ คนไทยยังเลือกยังไว้วางใจอีกผมคิดว่ากฎหมายของบ้านเมืองนี้คงจะต้องสูญสลายในที่สุดเมื่อถึงวันนั้นประชาธิปไตยก็จะไม่มีประโยชน์สำหรับอนาคตของคนไทย ในในบางช่วงของอาจารย์ไตรรงค์นะครับ